สวัสดีครับผม ผมนายจินตภัทร์ จิรังการครับ รหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์ศูนย์สามสี่ นะครับผม วันนี้ครับผมจะมาทำชิ้นงานที่มีชื่อว่าแกนเบาะนั่งนะครับผม ซึ่งก็มาเริ่มทำชิ้นงานเลยดีกว่านะครับ ครับผมเลือกไปที่ New Plane นะครับผม แล้วก็เลือก New นะครับผมเลือก Part ครับนะครับผมเลือกขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม เปลี่ยนหน่วยครับผม เป็น เอ็ม เอส นะครับผม เอ็ม จี เอส ต่อมาครับผมเลือกนะครับ Sketch นะครับผม กด Sketch เลือกเป็น Top Plane นะครับ เสร็จปุ๊บก็ทำการวาดวงกลมขึ้นมานะครับผมสักครู่นะครับ โอเค วงกลมนะครับผม ให้มีขนาดเท่ากับ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ diameter ขึ้นมาแล้ว โอเคนะครับผม ต่อไปครับผมใช้คำสั่ง extrude นะครับ ขึ้นไป extrude ขึ้นไปเท่ากับสามร้อยมิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ให้มันมีความหนานะครับผมเท่ากับหนึ่งมิลลิเมตรนะครับครับผม แล้วกดโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปครับผมทำการสร้างเพนขึ้นมานะครับ บริเวณเหนือนี้นะครับผม เหนือโซกระบอกเรานะครับ ก็เลือกไปที่ตัวของ reference geometry นะครับผม เลือก plane ครับ สีชมพูนะครับผม เลือกเป็น top plane นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ ให้มันมีระยะห่างเท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม ตรงนี้นะครับ กดโอเคครับผม เพนขึ้นมานะครับ ต่อไปครับผม สเก็ตตรงนี้นะครับ เอ่อ สเก็ตวงกลมขึ้นมา ให้มี diameter เท่ากับ สิบหกมิลลิเมตรนะครับผม diameter นะครับ enter ครับผม เอ่อ extrude ขึ้นไปครับ extrude ขึ้นไปเท่ากับระยะเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม enter ครับ แล้วก็ให้มันมีความหนานะครับ เท่ากับหนึ่งมิลลิเมตรเท่าเดิม กดโอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปครับผมทำการ loft มันขึ้นไปนะครับผม loft boost นั่นเอง เวลา loft นะครับ ต้องระวังหน่อยว่าเวลาทำเนี่ย พยายามทำให้เส้นที่เราเลือกเนี่ยมันตรงกันนะครับผม จุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้ จุดนี้นะครับผม สังเกตว่าพอเสร็จแล้วจะมีเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับผม พยายามให้เส้นนี้กลายเป็นเส้นตรงให้ได้ให้ได้นะครับผม คือไม่ต้องตรงไปก็ได้นะครับ ให้มันตรงๆลงมาอย่างนี้นะครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะลองแล้วกันนะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยทำออกมาแล้วมันไม่ไม่เส้นตรง สมมติว่าผมกดอย่างนี้ปุ๊บ ผมเลือกตรงนี้ นี้นะครับผม มันจะออกเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม คือเส้นเนี้ยมันจะไม่ตรงอย่างนี้นะครับ มันก็จะบิดเป็นคอคอดไปนะครับผม ซึ่งไม่ซึ่งเราไม่เอานะครับ เราต้องการให้มันตรงๆครับผม ก็คือเส้นตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับผม ลงมาอย่างนี้นั่นเองนะครับผม ไม่ต้องตรงไปก็ได้ผมก็คือให้มันพยายามเป็นตรงลงมาอย่างนี้นะครับ อย่าไปเบี้ยวๆอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วกดโอเคครับ โอเคครับผมเสร็จปุ๊บทีนี้นะจะสังเกตว่า มันยังเป็นแบบตันๆอยู่นะครับผมยังไม่กลมลงไปนะครับผมเห็นไหม ตันๆอยู่อย่างนี้นะครับผมก็ต้องใช้คำสั่ง shell นะครับผมในการทำให้มัน กลับมาสภาพเดิมนะครับผมกลับมากลวงเหมือนกันนะครับผมซึ่งคำสั่ง shell เนี่ยนะครับผม มันมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับผมหาไม่เจอก็ต้องใช้คำสั่งตรง command เนี่ยครับผมหาไป เอ่อใช้เป็น S H E L L shell นะครับผม กดโอเคนี้นะครับผมเสร็จปุ๊บก็เลือกตรงนี้นะครับเพจตรงนี้ แล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้ นะครับ ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะครับผม กดโอเค ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ต่างหากนะครับผมหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยใช้คำสั่งนี้ กดตรงนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้ นะครับผมความหนาเท่ากับหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ลองกดดู ไม่ได้อีกนะครับผม เดี๋ยวขอสักครู่นะครับขอทางแก้ปัญหาก่อน กูทำยังไงครับกูวะ สักครู่นะครับ นะครับผมก็นะครับเลือกที่คำสั่ง shell นะครับผม shell ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเมื่อกี้หาไม่เจอมองไม่เห็น ผีบังตา นะครับเลือกเป็นหนึ่งมิลลิเมตรนะครับผมตรงนี้ก็เลือกเป็น เฟสนี้นะครับผมกับเฟสนี้นะครับ ด้านไหนนี้ นะครับผมเสร็จแล้วกดโอเคครับ นะครับผมสุดท้ายก็คือจะกลายเป็นวงกลมขึ้นมานะครับผมซึ่งความหนาของมันก็เท่ากับตัวส่วนของผิวนะครับทั้งหมดเลย อย่างนี้นั่นเองนะครับผมลองตัดดูนะครับอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับสวยงามมากเลยทีเดียวเชียว ปึ๊บ อย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ นี่ก็คือการวิธีการทำแกนเบาะนะครับผมถ้าขอจบการรายงานที่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับ